สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อินเดียน่ารักล่อนสุดขอบฟ้านะครับ วันนี้ผมมาล่อนอยู่ที่แทนแทนแทนนะฮะ จับแพะชนแกะปราณบุรีนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามที่นี่นะครับว่าสวยงามแค่ไหนครับ เหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยฮะ ประเทศอะไรที่เป็นทุ่งกว้างๆสวิตเซอร์แลนด์ไหมเป็นทุ่งเลี้ยงวัวนะครับกว้างๆตรงนี้มันเป็นอ่างเก็บน้ำที่น้ำมันลดลงแล้วกลายเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ก็คือ ที่ แทนแทนแทน นี่ครับ จับแพะชนแกะปราณบุรีนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูความสวยงามที่นี่กันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมดูแผนกล้องให้ดูรอบๆเลย นะครับนี่ คือตรงเนี้ยก็อยู่ตรงกลางเข้ามาได้อยู่กลางภูที่เป็นภูเขาล้อมรอบเลยล้อมรอบ ก็จะมี ก็จะไปเลี้ยงแกะตรงแพะแกะตรงกลางนี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ เป็นสถานที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งครับสวยงามมากๆทางจะลับๆนิดหนึ่งนะครับทางเข้าอะฮะลับๆหน่อยแล้วก็ทางอาจจะเป็นทางลูกรังนิดหนึ่งอาจจะลำบากหน่อยตอนช่วงทางก่อนเข้ามาเนี่ยครับ แต่ไหนเพื่อนเข้ามาถึงแล้วก็ต้องมาชมความสวยงาม นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้หมุนให้ดูรอบๆตรงนี้เลยนะ นี่ครับ นะครับที่นี่ก็เป็นที่ที่จะมาถ่ายพวก เอ็ม วี แล้วก็ Pre-Wedding มากเลยนะครับที่นี่นะฮะเป็นแล้วจะมี อ่าสามารถกางเต็นท์นอนได้นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะฮะทางร้านค้าก็จะมีอยู่ด้านบนนู้นนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย ที่นี่ก็เขาก็ก็จะมาถ่ายเขาเรียกอะไร ถ่ายรูปสวยงามนะฮะมาเนี่ยฮะแต่ตอนนี้บรรยากาศต่อให้มีแดดก็ยังลมเย็นมากเลยนะครับ นะครับถ้าเพื่อนๆมาพระอาทิตย์ตกยามเย็นนี่ผมว่าสวยมากเลยเมื่อกี้ถาม อ่าน้องเขาเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกทางด้านนู้นทางด้านนู้นนะครับ นะ ก็ติดต่อ ทางเพจได้เลยนะครับเพจจับแพะชนแกะปราณบุรีนะครับเข้าไปพิมพ์ดูแล้วก็ติดต่อก่อนมาเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรประมาณนี้ติดต่อเขาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ เมื่อกี้ให้ไปดูแพะแล้วตรงนี้มาดูแกะ เนี่ยแกะ ที่นี่สัตว์เขาจะเชื่องทุกตัวนะครับแพะแกะได้เชื่องมากไม่มีดุนะครับถ้าตัวไหนดุเขาจะไม่เอาเอามาไว้นะครับเพราะว่าอาจจะทำร้าย ลูกค้าได้นะครับแต่ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นแกะ เนี่ย นะเชื่องทุกตัวนะครับสามารถจับได้ นะครับแต่ตอนเวลาให้อาหารนะครับ เวลาให้กฐินนะให้อาหารเนี่ยเขาจะซนหน่อยเขาจะเข้ามาจู่โจมก็จะมีน้อง อ่าเขาจะช่วยนะครับน้องที่เขาอยู่ที่เนี่ยเขาจะช่วย อ่าช่วยถือกฐินให้นะครับอาจจะโดนพวกมันเหยียบเท้าได้ นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ผู้หญิงครับบางทีอาจจะไม่รู้ครับมันจู่โจมมาเหยียบเท้าอาจจะเจ็บได้นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ นี่ฮะ ไปดูเจ้าเซเว่น เจ้าเซเว่นนะเดี๋ยวเรามาดูเจ้าเซเว่น เป็นแกะนะครับเจ้าเซเว่นเป็นแกะด่าง แกะที่เป็นลายเหมือนวัว ลายเหมือนวัวนมนะฮะเนี่ยฮะ เจ้าเซเว่นนะครับ ลายเขาจะไม่เหมือนตัวอื่น นะฮะเหมือนคล้ายๆวัวนม นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อยากให้น้องผู้ชายเนี่ยเขาจะช่วยถือกฐินให้นะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นพี่น้องกัน เพื่อนๆนะครับถ้ามาที่นี่ก็ กฐินเนี่ยก็ยี่สิบบาทก็ช่วยๆทางร้านด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าเข้าไม่มีเก็บค่าอะไรนะครับก็มี ประมาณ ลูกชงลูกชิ้นน้ำอะไรเงี้ยช่วยอุดหนุนเขาด้วยนะครับ เนี่ย ด้านนี้เลยเดี๋ยวพาไปดู ครับ เพื่อนก็สังเกตป้ายมานะครับว่าอาจจะหลงได้ ทางจะลับๆนิดหนึ่ง นะครับ เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น ร้านค้าครับลูกชิ้นน้ำ นะเนี่ย ติดต่อสอบถามน้องก็ได้เลยนะครับเนี่ยน้องเขาเป็นเจ้าของที่นี่ นะครับ ก็ฝากติดตามเพจอินเดียรักล่อนสู่ขอบฟ้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
ต้องต้องต้องเราต้องถามบ่อยๆอ่ะ